ศูนย์การค้าแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เพลงใหม่ หนังใหม่ เชิญมาดูกันก่อนครับ
แผ่นนี้ก็ดีนะ
แผ่นเนี้ยมีเพลงโปรดของผมด้วย เพราะมากๆ
อยากได้เพลงชิวๆอ่ะ มีอะป่ะ
เอาแผ่นนี้ดีกว่า มีเพลงใหม่ๆเยอะเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
เพลงก๊อปปี้เนี่ยถูกมากๆเลยนะ ได้หลายเพลงดีอะ
นั่นสิ แต่บางทีเสียงขาดไม่ชัด แผ่นไม่ค่อยดีก็มีนะ
ก็มีบ้างละนะ ไม่เห็นเป็นอะไรเลยก็ของถูกนี่นะ
รู้จริงเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา ตอนที่สี่ สร้างจิตสำนึก
เมื่อกี้ที่คุยค้างเอาไว้ส้มโอว่าเพลงที่ซื้อมาราคาถูกๆเนี่ย คุณภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถึงแม้ว่าจะได้หลายเพลงที่ถูกใจอยู่ในแผ่นเดียวกันก็ตามน่ะ
ของจริงอ่ะ ชัดแจ๋วเลย เสียงดีมากๆ ถึงแม้ว่าราคาจะสูงก็ตาม
ก็คุณภาพสมราคานี่ ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องซื้อ จะมาบ่นทำไมกัน
แล้วพวกเธอสังเกตกันบ้างหรือเปล่า ว่าแผ่นของจริงน่ะ มีเขียนไว้ว่า ลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะ
เหรอ ไม่ค่อยได้สังเกตนะ อยู่ตรงไหนเหรอ
ไอ้คำว่าลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ลิขสิทธิ์มันคืออะไรกันนะ
ไม่เห็นจะอยากรู้เลย จะรู้ไปทำไม
ไม่รู้ว่าในซีดีเนี้ยจะเขียนบอกเอาไว้หรือเปล่า
สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ ดี ไอ พี จากกรมทรัพย์สินทางปัญญาครับ
ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมอยู่กับความถูกต้อง มีแผ่นที่ถูกต้องก็ต้องมีผมเป็นธรรมดา ที่น้องข้าวตูถามว่าลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายคืออะไร ผมให้คำตอบได้ครับ ลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายก็คือ การแสดงความเป็นเจ้าของที่ตนเองมีอย่างถูกต้อง โดยการคุ้มครองของกฎหมายนั่นสิครับ
แล้วลิขสิทธิ์คืออะไรคะ
ลิขสิทธิ์ก็คือการได้ครอบครองผลงานอันเกิดจากสติปัญญา และมันสมองของบุคคลนั้นๆ โดยชอบธรรมครับ
แล้วบริษัทเพลงพวกนี้ ทำไมถึงได้รับความคุ้มครองจากกฎหมายล่ะครับ ในเมื่อเขาไม่ใช่ผู้สร้างสรรค์เพลง
ลิขสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของผู้แต่งเพลงก็จริง แต่ลิขสิทธิ์สามารถซื้อขาย ถ่ายโอนกันได้ โดยมีหลักฐานการโอน หรือสัญญาให้ชัดเจนและถูกต้องครับ นี่คือที่มาว่าทำไมราคาซีดีเพลงที่มีลิขสิทธิ์ถูกต้องถึงได้สูง ก็เนื่องจากบริษัทเพลงก็ต้องซื้อหรือทำสัญญาตามแต่จะตกลงกับเจ้าของลิขสิทธิ์นั้น คือเขาต้องลงทุนในการผลิตผลงานออกมา แต่คนที่ทำซีดีปลอมแทบไม่ต้องลงทุนเลย จึงขายราคาถูกได้ นอกจากนั้นหากค่ายเพลงซื้อผลงานมาจากผู้สร้างสรรค์ ก็จะทำให้ผู้สร้างสรรค์มีกำลังใจทำผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆครับ
นั่นสินะ
เราเห็นด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นคนที่ลอกเลียนแบบหรือทำของปลอมมาขายก็เอาเปรียบผู้สร้างสรรค์และสังคมมากที่สุดเลยเนาะ
แต่ก่อนน่ะ พวกเราก็ชอบที่จะซื้อของถูกๆ แต่ไม่ทันคิดว่ามันมีผลเสียเยอะมากเลย
และผู้ผลิตก็ต้องมีการเตรียมงานอีกตั้งหลายขั้นตอนนะ กว่าจะได้มาหนึ่งอัลบั้ม
พวกเราควรจะสนับสนุนผู้ที่ทำถูกต้องดีกว่านะ แล้วที่ซื้อมาทำไงดีอะ
เป็นแผ่นทิ้งท้ายก็แล้วกัน
ถูกต้องแล้วครับ เมื่อไม่มีผู้ซื้อ ผู้ขายก็ไม่มี
แล้วส้มโอจะบอกเพื่อนๆที่โรงเรียนด้วยว่าให้สนับสนุนสินค้าจริง
เข้าตูด้วย ถึงแม้จะเสียดายก็ตาม
เตยก็จะบอกด้วย
เรื่องอะไรจะบอกอ่ะหมอก็โง่เด้
ในขณะเดียวกัน ถ้าเราเป็นผู้ที่สร้างสรรค์ผลงาน ต้องเก็บหลักฐานการสร้างสรรค์ของเราไว้ด้วย เพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ต่อไปนะครับ
จริงด้วย
แล้วถ้าผลงานถูกขายไป แล้วลิขสิทธิ์ก็จะเป็นของผู้ซื้อไปเลยใช่ไหมคะ
ขึ้นอยู่กับการทำสัญญาหรือข้อตกลงระหว่างเจ้าของลิขสิทธิ์กับผู้ซื้อนะครับ
ผลงานอะไรบ้างที่ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์คะ
ผลงานที่มีลิขสิทธิ์ก็คือ งานทางด้านงานเขียน ศิลปะ ดนตรี หนัง รวมถึงผลงานที่ถ่ายทอดออกทางทีวี และกระจายเสียงทางวิทยุด้วยครับ ยกเว้นพวกข่าวหรือข้อมูลข่าวสารเพื่อส่วนรวมนะครับ
พอจะสรุปได้ว่า ผลงานที่มีลิขสิทธิ์ก็คือผลงานใดๆที่ผลิตออกมาให้ประชาชนได้รับความรู้ความบันเทิงมีอารมณ์ร่วมไม่ว่าจะดีใจเสียใจยินดีเศร้ารู้สึกผิด ถูกใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
เมื่อเราสร้างสรรค์เสร็จแล้วต้องจดทะเบียนกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องจดทะเบียนนะครับ เพราะว่าจะได้รับการคุ้มครองโดยอัตโนมัติ แต่ควรจะแจ้งข้อมูลความเป็นเจ้าของไว้กับกรมทรัพย์สินทางปัญญาครับ เพื่อจะได้ใช้เป็นฐานข้อมูลเบื้องต้น สามารถใช้เป็นข้อมูลสำหรับการติดต่อทางธุรกิจได้ด้วย
แล้วโปรแกรมคอมพิวเตอร์ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ เพราะโปรแกรมคอมพิวเตอร์คือชุดคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน ซึ่งถือว่าอยู่ในประเภทงานวรรณกรรม จึงเป็นงานอันมีลิขสิทธิ์ประเภทหนึ่ง
แล้วลิขสิทธิ์จะอยู่กับเจ้าของตลอดไปหรือเปล่าคะ
คุ้มครองตลอดชีวิตของผู้สร้างสรรค์และอีก ห้าสิบ ปี ภายหลังจากผู้สร้างเสียชีวิตเป็นต้น แล้วแต่กรณีครับ ยกเว้นผลงานทางด้านศิลปะประยุกต์ที่จะคุ้มครองต่อไปอีกเพียง ยี่สิบห้า ปีครับ
พวกผมขอขอบคุณมิสเตอร์ ดี ไอ พี มากเลยครับที่มาให้ความรู้ความเข้าใจ และที่สำคัญได้สร้างจิตสำนึกที่ดีต่อสังคมให้กับพวกผมนะครับ
ใช่ค่ะ พวกเราจะไม่เอาเปรียบสังคมด้วยการใช้ของไม่ถูกต้องอีกแล้วล่ะค่ะ
สังคมก็จะเต็มไปด้วยผลงานที่มีคุณภาพมาให้เลือกเสพกันไม่ขาดสาย
สองวันต่อมา
ฮัลโหล พี่เตยอยู่ไหน มีเรื่องปรึกษา มาเจอกันหน่อยสิ
ได้ที่ไหนดีอะ
ที่ร้านกาแฟค่ะประจำนะ โทรบอกพี่เข้าตู แล้วก็ฟลุกด้วยนะ
ณร้านคอฟฟี่ช็อป
ไหนส้มโอมีอะไรว่ามา
คือว่าจะขอความเห็นของทุกๆคนในเรื่องการเปลี่ยนชื่อกลุ่มของเราจากเดิมเป็นรักเพลงถูกต้องตามลิขสิทธิ์ คิดว่าดีไหมนะ
กลุ่มรักเพลงถูกต้องตามลิขสิทธิ์
กลุ่มรักเพลงถูกต้องตามลิขสิทธิ์ก็ดีนะ
ส้มโอคิดว่าเราน่าจะสร้างค่านิยมใหม่ให้กับตนเองและผู้อื่นด้วย
แล้วเราก็เปลี่ยนคอนเซปต์ของกลุ่มด้วยป่ะ
คอนเซปต์เดิมนะแต่เพิ่มมาอีกสักสองข้อคือต้องรักเพลงที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ และรณรงค์ไม่ซื้อของปลอมด้วยนะ
ดีจังเลยอ่ะแล้วเราต้องติดป้ายรณรงค์ด้วยไหม
งั้นเรามาวางแผนกันดีไหมว่าจะทำอะไรบ้าง
แล้วเธอล่ะจะมาร่วมด้วยไหม
อืม
เย้
เย้ เชิญรับเอกสารแจกฟรีค่ะ
จากกลุ่มรักเพลงถูกต้องตามลิขสิทธิ์ค่ะ
การรณรงค์ผ่านไปหนึ่งปีณศูนย์การค้า
ซื้อแผ่นเพลงก๊อปแผ่นหนึ่งเลยพี่
เลิกขายแล้วน้องมีแต่แผ่นลิขสิทธิ์
อืมเท่าไหร่อะพี่
หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทเองน้อง
พวกเราดีใจที่การรณรงค์ของเราได้ผล อย่าลืมนะคะ รักเพลงถูกต้องตามลิขสิทธิ์
เราทำได้ครับ